สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้กลับมาพบกับคุณครูเกตนางสาว Onnachcha พึ่งฤทธิ์ในห้องเรียนภาษาไทยสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าสำหรับวันนี้นะคะ เรามาเรียนรู้กันต่อนะคะ ในเรื่องของหน่วยการเรียนรู้ประชาธิปไตยใบกลางค่ะ สำหรับเมื่อชั่วโมงก่อนนี้นะคะ เราได้อ่านเรื่องราวประชาธิปไตยใบกลางไปแล้ว และเราได้ทำการสรุปจับใจความโดยใช้ประเด็นคำถามนะคะ เพื่อนำมาใช้ในการสรุปเรื่องราวนะคะ ว่าในเรื่องนั้นมีตัวละครใดบ้าง และตัวละครนั้นเขาทำอะไร ไปทำที่ไหน ไปทำเมื่อไหร่ และผลการกระทำของเขานั้นเป็นอย่างไร เรามาดูกันค่ะว่าสิ่งที่เด็กๆสรุปมาได้ตามนี้หรือเปล่าคะ ตัวละครตัวแรกนะคะ มีดีนะคะทำอะไรคะ สมัครเป็นประธานนักเรียน นอกจากสมัครเป็นประธานนักเรียนแล้ว มีดียังซื้อเสียงด้วยค่ะ อีกทั้งมีดีก็เดินชนน้องจุ๊บค่ะ ซึ่งสิ่งที่เขาก็ทำนี้ นะคะ เขาทำที่โรงเรียนค่ะ ซึ่งช่วงเวลาที่การกระทำของมีดีนะคะ ก็จะเป็นช่วงในเรื่องของตอนพักกลางวันค่ะ ซึ่งผลการกระทำของมีดีนะคะ สิ่งที่เขาได้ทำลงไปไม่ว่าจะเป็นสมัครนักเรียน ซื้อเสียง หรือเดินชนน้องจุ๊บนะคะ เพราะฉะนั้นผลของการกระทำที่มีดีทำไว้ก็คือเมื่อสมัครเป็นประธานนักเรียนแล้วก็ซื้อเสียงนะคะ มีดีจึงไม่ได้รับการเลือกเป็นประธานนักเรียนค่ะ และเมื่อตอนเดินชนน้องจุ๊บนะคะ สิ่งที่เขาทำนะคะ ก็คือยัดธนบัตรใส่มือน้องจุ๊บ แล้วก็ไม่กล่าวขอโทษกับน้องจุ๊บด้วยค่ะ ต่อมาค่ะ ตัวละครต่อมานะคะ นิพนธ์ค่ะ นิพนธ์ทำอะไร นิพนธ์เตือนกลุ่มเพื่อนในเรื่องของการทำรายงานส่งคุณครูค่ะ เตือนเพื่อนที่ไหนคะ ที่โต๊ะม้านั่งหิน ซึ่งอยู่ใต้ต้นไม้ข้างตึกค่ะ แล้วสิ่งที่นิพนธ์เตือนเพื่อนนี่เตือนเมื่อไหร่คะ ก่อนจะเลิกเรียนนะคะ เมื่อนิพนธ์เตือนกลุ่มเพื่อนแล้ว ผลเป็นอย่างไรคะ ผลก็คือถูกมีดีต่อว่าด้วยท่าทางที่ไม่พอใจค่ะ ต่อมานะคะ จุ๊บนะคะ จุ๊บทำอะไรคะ จุ๊บไปเชียร์พานุแข่งฟุตบอลค่ะ ที่ไหนคะ ที่สนามกีฬาค่ะ เมื่อไหร่ อันนี้ในเหตุการณ์ไม่ได้ระบุเอาไว้นะคะ ดังนั้นเมื่อเหตุการณ์ไม่ได้ระบุไว้อย่างชัดเจนนะคะ เราก็ไม่ต้องนำข้อมูลมาเติมลงไปนะคะ แล้วผลเป็นอย่างไรคะเมื่อไปเชียร์ภานุแข่งฟุตบอล ผลของ การแข่งขันก็คือโรงเรียนได้เป็นแชมป์ของจังหวัดปีนี้ค่ะ ตัวละครต่อมาค่ะ ภานุค่ะ ภานุทำอะไรคะ ภานุสมัครเป็นประธานนักเรียน ที่ไหนคะ ที่โรงเรียนค่ะ แล้วสมัครเมื่อไหร่ ไม่ได้ระบุไว้ในเหตุการณ์ เราก็ไม่ต้องนำมาเติมไว้ แล้วผลเป็นอย่างไรคะ เมื่อสมัครเป็นประธานนักเรียน ก็ได้รับการเลือกเป็นประธานนักเรียน นอกจากสมัครเป็นประธานนักเรียนแล้ว ภานุยังช่วยครูปองใจถือของด้วยค่ะ ช่วยคุณครูที่ไหนคะ ที่โรงเรียนค่ะ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อไหร่นะคะ ซึ่ง ในเหตุการณ์นะคะ ไม่ได้ระบุช่วงเวลาอย่างชัดเจน แต่ นักเรียนสามารถคาดคะเนเหตุการณ์ได้ เพราะว่า ภานุช่วยคุณครูปองใจถือของไปไว้ในรถ นะคะ จากเหตุการณ์นั้นสามารถคาดคะเนว่าเหตุการณ์นี้ปองพล อ่ะขออภัยค่ะ ภานุช่วยครูปองใจเนี่ยน่าจะเป็นก่อนโรงเรียนเลิกนะคะ ค่ะ จาก งานที่คุณครูได้มอบหมายให้เด็กๆไว้นะคะ คือชวนคิดชวนตอบนะคะ ซึ่ง คำถามแรกคุณครูถามว่า ลูกผู้ชายที่แท้จริงหมายถึงอะไร ยกตัวอย่างประกอบ ดังนั้นคุณครู เฉลยแนวคำตอบนะคะ คือ ลูกผู้ชายที่แท้จริงหมายถึงการไม่ทำตัวเด่นค่ะ ร่วมกันทำงานเป็นทีมค่ะ ยกตัวอย่างเช่น เกี่ยวกับ นักเรียนผู้ชาย ไม่รังแกนักเรียนผู้หญิง หรือไม่รังแกผู้ที่อ่อนแอกว่า อันนี้ก็จะบ่งบอกถึงการเป็นลูกผู้ชายที่แท้จริงค่ะ ข้อที่สองนะคะ การเลือกหัวหน้าชั้น นักเรียนควรเลือกคนที่มีคุณลักษณะอย่างไร เพราะเหตุใด ดังนั้นคุณสมบัติของ คนที่จะเป็นหัวหน้าห้องนะคะ ก็ตามแนวคิดของเด็กๆนะคะ แต่แนวคำตอบก็จะ ได้ดังนี้นะคะ คือเป็นคนที่คิดดี ทำดี กล้าหาญ ซื่อสัตย์ และเสียสละ เหตุผลที่ คนที่จะเป็นหัวหน้าห้องมีคุณสมบัติตามนี้ก็เพราะว่าพฤติกรรมคิดดี ทำดี กล้าหาญ ซื่อสัตย์ และเสียสละนี้ เป็นพฤติกรรมที่สังคมเขายอมรับค่ะ ต่อมานะคะ ข้อที่สามค่ะ นักเรียนอธิบายความหมายของข้อความ แผลจุ๊บราคา ยี่สิบ บาทเท่านั้นเอง ตามความเข้าใจของนักเรียน ดังนั้น แผลจุ๊บราคา ยี่สิบ บาทเท่านั้นเอง ก็อาจจะหมายถึงว่าการที่ทำให้คนอื่นเจ็บตัวแล้วเอาเงินมาเอาเงินจ่ายให้เพื่อเป็นการตัดปัญหาเนี่ย มีค่าเพียงเท่านี้หรือ จริงๆ ทำคนอื่นเขาเจ็บ ไม่จำเป็นต้องจ่ายเงินนะคะ เราสามารถกล่าวคำขอโทษ โดยที่เราเองไม่ได้ตั้งใจทำให้เขาเจ็บ แค่นี้ก็เพียงพอค่ะ ในชั่วโมงนี้นะคะ คุณครูให้เด็กๆได้อ่านบทอ่านเสริมนะคะ บทเพลงประชาธิปไตย แล้วเดี๋ยวเรามาชวนคิดชวนตอบค่ะว่าบทเพลงนี้ให้ข้อคิดอะไรบ้างค่ะ เด็กๆอ่านเรียบร้อยแล้ว บันทึกข้อคิดที่ได้จากบทเพลงแห่งประชาธิปไตยได้เลยนะคะเด็กๆ แล้วเดี๋ยวเรามาร่วมอภิปรายด้วยกันค่ะ สำหรับวันนี้คุณครูคงต้องขอลาเด็กๆไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในชั่วโมงหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ